ไม่ทันอีกแล้วอะคทาสิงห์คุณผู้ชมมาช่วยกันตามหาหน่อยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรจักรวงศ์วงกับดินที่ YouTube ช่อง Pacharapapon โฉมใหม่นะครับเรากลับมาพบกันหลังจากจบวันทองนี้ไม่ได้เจอกันมา ยี่สิบ กว่าวันคุณผู้ชมสบายดีนะครับคิดถึงทุกคนเลยอยากจะมาเจออ่ะเพราะฉะนั้นคืนนี้มาชวนดูละครเรื่องคทาสิงห์นะครับทุกคืนวันจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอช ดี ก็เดี๋ยวมีแง่มุมต่างๆเหมือนเคยแหละครับคุณผู้ชม มาแล้วคทาสิงห์ คทาสิงห์เนี่ยมันวิเศษมากๆเลยนะคุณผู้ชมคือเป็นของวิเศษที่พระเจ้าสิงหวรมันได้สร้างขึ้นมาให้อยู่คู่กับชาวกองไตเมื่อแปดร้อยกว่าปีที่แล้วอะคือไม่ได้สร้างเฉยๆคือมีการอัญเชิญพระอิศวรแล้วก็ทวยเทพเนี่ยมาดลบันดาลให้ คทาสิงห์เนี่ยเป็นของวิเศษมีพลังวิเศษปราบพวกไสยศาสตร์มนต์ดำได้คือเมื่อก่อนมีการใช้แบบนี้ไงแล้วเสร็จแล้วพระเจ้าสิงหวรมันเนี่ยก็มอบให้กับคนนี้ครับนี่ ชัยยะคือเป็นนักรบเป็นแม่ทัพเป็นเบอร์หนึ่งของกองไตอ่ะคุณผู้ชมเอาไว้ปราบข้าศึกศัตรูที่เข้ามารุกรานนะครับซึ่งชัยยะก็กลายเป็นผู้ครอบครองคทาสิงห์ คือมันวิเศษขนาดนี้ใครก็อยากได้เออดิยังอยากได้เลยเออช่วงต้นอยากได้มาปล่อยพลังตุ้มตุ้มตุ้มคุณผู้ชมเออ คนที่อยากได้มีหลายคนครับคุณผู้ชมซึ่งมันไม่ถูกต้องคนใกล้ตัวที่สุดก็คือปุโรหิตแสนเมืองนะครับนี่ก็อยากได้คทาสิงห์ซึ่งปุโรหิตแสนเมืองเนี่ยก็เป็นพ่อของบัวสวรรค์คนที่ชอบอยู่กับชยะคบหาดูใจกันอยู่งานเข้าครับมันต้องคือมันก็เป็นยังไงเป็นพ่อเป็นลูกกันอีกและนี่คือจะมาเป็นลูกเขย เอาของวิเศษมาแต่ชยะมองเห็นเรื่องบ้านเมืองเป็นสิ่งสำคัญท้ายที่สุดครับคุณผู้ชมเกิดการแย่งชิงสู้รบกันเอง แล้วบัวสวรรค์กับชัยยะก็เลยตัดสินใจที่จะตายไปด้วยกันพร้อมกับคทาสิงห์เลยก็คือตัดปัญหาแล้วก่อนตายเนี่ยคทาสิงห์มันถูกแยกเป็นสองส่วนนะครับก็คือส่วนหัวแล้วก็ส่วนของคทา ตายไปนี่คือครึ่งแรกที่มันเกิดขึ้นเมื่อแปดร้อยปีที่แล้วที่กองไตนะครับคุณผู้ชมซึ่งละครเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูว่าเขาจะขยี้จะเล่ายังไงในส่วนนี้นี่ว่าเออมันน่าติดตามมากคือเห็นตัวอย่างนะการสู้การบู๊การปล่อยพลังต่างมันแบบมันดูตื่นตาตื่นใจคือแบบฟอร์มดีอะดูแล้วรู้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยมาชวนดูแล้วก็ มันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือเมื่อก่อนเราอยู่แค่จักรวาลสามเสียนตอนเช้าเนอะข้ามไปวันทองบ้างคราวนี้ลงมาเป็นหลังข่าวที่ถ้าเกิดหลังจากนี้นะครับมีแนวพีเรียดย้อนยุคมีลักษณะนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันคุณผู้ชมแปดร้อยปีถัดมาครับทั้งสองคนนะครับทั้งชยะและบัวสวรรค์ก็มาเกิดใหม่แล้วก็เป็นกำพร้าทั้งคู่เลยไปที่ชยะก่อนมาเกิดเป็นไตรนะครับไตรก็เป็นเด็กกำพร้าแล้วก็หลวงปู่เหรียญเนี่ยเก็บมาชุบเลี้ยงและสอนวิชาต่างๆได้เพราะฉะนั้นไตรจะไม่ใช่มนุษย์เป็นมนุษย์แต่ว่าไม่ใช่คนธรรมดาจะบอกงี้จะบอกไม่ใช่คนธรรมดาก็มีวิชาต่างๆที่สำคัญเลยคือไตรเนี่ย ได้ยันเกราะเพชรจากหลวงปู่เหรียญนะครับเขาสักให้อยู่ยงคงกระพันครับ มันแหละทีนี้ อีกคนนึงครับ บัวสวรรค์ก็มาเกิดเป็นสิรินดา เป็นกำพร้าเหมือนกัน แล้วก็คุณสุธาซึ่งเป็นพ่อเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเป็นคนเก็บมาเลี้ยงเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ตัวสิรินดาเนี่ยก็เป็นสาวนักโบราณคดีนะครับ รู้เรื่องประวัติศาสตร์ ที่สำคัญเลยอ่านภาษากองไตได้ตั้งแต่เกิดอ่านและแปลได้ด้วย ซึ่งเขาเนี่ยก็น่าจะเชื่อมโยงไปสู่คทาสิงห์ได้ การมาเจอกันของทั้งคู่นะครับในชาตินี้นะครับหลังจากผ่านมา แปดร้อย กว่าปีอีกนะครับ ก็คือตัวของสิรินดา และก็ตัวของไตรที่จะมาเจอกันนะดินว่าโอ้ตั้งแต่วินาทีที่เจอกันมันมีความพิเศษแล้วเรื่องราวในยุคปัจจุบันแม้ว่าจะผ่านมาอีกแปดร้อยกว่าปีแล้วอะตัวละครต่างๆก็ดูมีพลังซึ่งดินรู้สึกว่าเออมันน่าดูอะ บูบูดุเดือดมากเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกของน้องแบงค์ อาทิตย์ Tangwiboonpanit แล้วก็น้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้งซึ่งก็เป็นนางเอกจากละครพื้นบ้านที่แจ้งเกิดนะครับแล้วก็โอ้เรตติ้งดีมากๆพอมาเล่นหลังข่าวจริงๆก็เรตติ้งดีทุกเรื่องแหละนะครับเรื่องนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเออมาเจอกันครั้งแรกแล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรามาดูละครหลังข่าวด้วยกันนะครับคุณผู้ชมก็สนับสนุนสองคนนี้รวมถึงนักแสดงท่านอื่นๆด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นของค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มนะครับของพี่โอลิเวอร์บีเวอร์นะครับซึ่งพี่โอลิเวอร์บีเวอร์ ขออภัยครับพี่โอลิเวอร์บีเวอร์เนี่ยก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับในเรื่องนี้ก็เล่นด้วยเล่นเป็นตำรวจนะครับคุณผู้ชม เออซึ่งที่ผ่านมาจริงส่วนตัวเนี่ยนะดินก็ดูผลงานของพี่โอลิเวอร์มาเหมือนกันแล้วก็ ละครช่องเจ็ดไม่ได้ดูหลังข่าวมาแบบนานมากคุณผู้ชมเออและเรื่องนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเรื่องแรกในรอบแบบหลายปีเลยที่จะมาตั้งใจดูเพราะฉะนั้นชวนติดตามไปด้วยกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมอยากพูดถึงละครคทาสิงห์ยังไงบ้างเต็มที่ใต้คลิปนี้นะครับอยากจะพูดถึงละครนักแสดงตัวละครได้หมดเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนพูดคุยแสดงความคิดเห็นของพวกเราทุกคนเหมือนเดิมนะครับที่ YouTube ช่อง Pacharapapon นี่ชื่อช่องอยู่ตรงนี้ ด้านล่างนี้เนี่ยตรงนี้เลยนะอ่าแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากกดติดตามปุ่มเล็กๆจะมีอยู่ด้านล่างฝั่งนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมก็ไปกดติดตามได้เลยนะครับเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันถ้าเกิดชอบนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีไปตามหาคทาสิงห์กันนะคุณผู้ชมนี่มาอีกแล้ว จับไม่เคยได้หยิบไม่เคยโดนเลยอะอยากได้จริงๆเออเดี๋ยวนินไปลองไปตามหาก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปนะคืนนี้อย่าลืมดูนะไปแล้วครับสวัสดีครับ